สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวภาคอีสานครับ สุขุสุขคนครับที่ติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทั่วทุกภาคนะครับ ที่ติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถไถมาแบบเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากอันนี้ฝนกำลังจะมาครับผม นี่แอดอยู่บริเวณบ้านนะครับ ข้างหลังจะเป็นโกดังนะครับ เป็นโกดัง โอเคครับ มาชมรถ บี สอง หนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของตระกูล บี สองหนึ่ง นะครับ จะเป็นตัวล่าสุดของ kubota รุ่น บี สองหนึ่ง นะครับผม ไอตัวนี้เป็นปี หกสอง นะครับผม เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม รถใหม่ๆเลยครับ ชั่วโมงงานก็อยู่ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ สองร้อย ชั่วโมงแท้นะครับ นี้เป็นรถที่ลูกค้าเอามาตีเทิร์นเอารถไถใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ครับ เดิมๆนะครับ เพราะว่าตัวรถนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานหนักเลยครับ ดูดอกยางนะครับ ดูน็อตก็เดี๋ยวให้ดูรวมๆยางแอดให้เลยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งยางหน้าและยางหลังนะครับ ยางเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวท้ายๆตัวท้ายนี่แห้งๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยครับ จริงๆเขามีไอตัวพวนในร่องอ้อยอยู่ครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้ว แต่เขาไม่ได้ให้มานะครับ ให้มาแต่ตัวรถนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้ใช้นะครับ ก็จะแห้งๆนะ ยางหลังก็อยู่ ยางหน้ายางหลังอยู่ เอ่อ ให้เลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั่วโมงงานครับ รถเพิ่งเพิ่งขนส่งมาถึงวันนี้นะครับ ชั่วโมงงาน สองร้อย ชั่วโมงแท้นะครับ ตัวนี้แอดไป ไปเขาเรียกว่านะ ไปดูรถหน้างานก่อนที่จะขนส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไฟออกเอาอึ๊บฝนก็กำลังจะตกด้วยเอาแป๊บหนึ่งนะครับพอดีมัน อืมนี่ครับ สีมงสีมาร์กเนี่ยอยู่ครบเลยครับ ของแท้นะครับเนี่ย ให้ดูแบตเตอรี่เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เพราะว่ารถออกปีหกสองเองครับ ก็จะใหม่ๆนะครับ นี่ รอยสีมาร์กอยู่ครบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะไอสติกเกอร์รุ่นนะครับจากโรงงานยังอยู่เลยครับเป็นโมเดลนะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์ S นะครับพวงมาลัยเบาหวิวเลยตัวนี้ ครับเป็นตัวล่าสุดนะครับปีหกสอง หกสองนะครับ ก็ ตัวนี้ แอดเปิดราคาไว้ เดี๋ยวเอาลงก่อนครับ อ่ะ พอดีอยู่คนเดียวด้วย อึ๊บ โอเคครับผม ก็ ตัวนี้แอดเปิดราคาไว้หนึ่งแสน ห้าหมื่นสี่พันนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันก็ แอด ทางภาคกลางภาคอีสานหรือว่าที่ไม่ไกลจากพื้นที่มากนะแอดส่งให้ฟรีนะครับ ร้านแอดอยู่ที่ป่าติ้วยโสธรนะครับผม ก็ส่งทั่วไทยนะครับใคร อยากจะได้รถดีๆสวยๆไปใช้นะครับติดต่อมาได้เลยครับ นะครับโมเดล ซอ เนี่ยครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสวยนะครับเดี๋ยวอาจจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียง พอดีรีบนะครับ ฝนจะตก แต่ดังนะครับไฟเลี้ยวออกนะครับ ไฟเลี้ยวออกนะครับ ก็ใหม่เลยนะครับสองร้อยชั่วโมงแท้นะครับ เสียงนิ่มๆมากเลยครับ ใหม่ใหม่มากครับ แสน ห้าหมื่นสี่พัน ครับ ก็ ดีกว่าซื้อรถ รถ เก่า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 ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับที่สภาพไม่ดีครับสภาพไม่โอเคครับเอาตัวนี้จบๆดีกว่าครับ แสนสี่หมื่น เอ้ยแสนห้าหมื่นสี่พันครับขออภัย เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผมเป็นรถปีหกสองนะครับสองห้าหกสอง ก็ได้รถสวยๆเลยครับผม ครบ ส่ง ภาคกลางภาคอีสานก็ส่งฟรีนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับผมแอดมีหน้าร้านนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สองนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ฝนมาแล้วขออนุญาต จบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ